ครับมาครับวันนี้ตกหลิวอีกแล้วนะครับผมของจระเข้ใหญ่เหมือนเดิมครับไม้ เดิมผมครับ ก็มากับบ่าวแท็กครับ40 ดีกรี มาดู ว่าจะได้ตัวไหม เหมือนเดิมครับเหยื่อที่ใช้ก็เป็น บางป่นผสมกับฟิต นวดนิ่มๆโมนิ่มเท่าไหร่วะ มันจะนิ่มกว่านี้ เรียบร้อยครับบ่าวแท็กจัดแล้ว นี่ไซส์สวย ไซส์ใหญ่กว่าตกหน้าดินนะครับไซส์เนี่ย โอ้ผ่านเลยครับไซส์เนี่ย โอ้ สงสัยจะไม่ได้กินนะครับ อะไรวะ หมา ลงมาทำไมอ่ะ จะบอกเรื่องจะลอยน้ำขามน้ำ ไปโฟคนละ มาแล้ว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  มาแล้วครับเข้าแล้วมาเข้าแล้ว
ลอยน้ำครับ
มันสิลอยน้ำป่ะ เออมันจะลอยน้ำค่ะไปฟังผลนี้ไปหายาย หรือเปล่า
โดด โดดไป มันมีทางลง
หาทางลง คือบโดดเลย เงียบเบิดแล้วมั้ง ฟองขึ้นละ เกลือเข้าแน่นอน หาเดียว เดิมครับเหยื่อ นวดนิ่มๆ ทำเป็นก้อน ไกลๆไม่ต้องตกไกล เขาดีเลยวะที่ใส่เงี้ยคือกันเนี่ย อ้วนมากป่ะ
แบบเดือดงานเม็ดอยู่นี่แดง
งานเนี่ยอ๋อเม็ดอันนั้นนะ เฮ้ย
ไม่ได้ใส่เม็ดเลยว่าแม่น
ลำบากเลยใส่เม็ดนะ
ปานมามันสิมาบ้าได้กินเหล้าเลย เนี่ยปลาอย่างนี้กินตึกตึกตึกลุกไป มันไง
ปลาไงมันกินเบา เออเฮงเงียบแท้ แม่ล่ะ โอ้ปลากินเบาเลยวะ จับจังหวะบ่ถือเลยปลากินเบา เรียบร้อยครับ
เพี้ยนเถอะ
กินเบา ปลากินเบาเกิน โอ้โห ได้อุ้ยหลุดโอ้ ยังโอ้ยไม่เอาปลา จากยัง โอ้ กินเบา ปลาอะไร ตอดลิ้นก็ นู่นเนี่ยแข็งคนนะ นวดอีกหน่อย ไม่ใช่ไรนะ บีทั้งในมันออกน้ำนี้ทั้งในมันก็ถือเลย ข้างในมันถือน้ำ พอแล้ว <laughs> เฮ้ย
เหยียบขี่ม้านะเศร้าลงเศร้า
หมันเนี่ย
ฮะ
เหยียบขี่ม้าก็หมันเลย เราเรียนว่าอีหลีเลยนะ
ดีเลย
โอ้ยสัวแท้ยังเหยียบขี่ม้าเลยนะ
หมันดี
เอา หากินเบาเลยป่า
เปิดประตูห้องเก้าขาออกมาเหยียบด้วยวะดิแม่
หน้าห้องนะ
อือฮึ
ว่าไอ้อีน่ะมันตายแล้วมันเหรอ
เออตัวนั้นไม่เคยขี่เท่ดอก
ก็เลยขี่ม้าขี่แมว
ตัวขาวๆเลยนะคือว่าขาวๆ
ใช้วิเลียน
ฉันเรียนขาวๆไหม
ใช้วิเลียนขึ้นไปหอดฝุ่นเลยดิ
เออ อีกตัวยาวจะไปใส่บุเว้ย จับคันปุ๊บเนี่ยมันเศร้ากินเลย
นี่มันกินอยู่มันกินเบาอย่างเห็นป่ะ
เงี้ยบ่นิ่มเงี้ยนิ่มแบบนี้
อืม มันอมปูดอมปูดเนี่ย เอาอีกสักตัว ปิดคลิปนะครับเราไม่ ถ่ายนานดูไม่เพลิน หายเลย <laughs>
ไปเลย เจ้าทุบเอาจังหวะเมื่อกี้นี่
กินมันสิถอนเลย จะกินอมแล้วหายไปเลย
ถ้าเข้าที่ มันถึงมันถึง
ยังอยู่ยังอยู่ ยังอมอยู่ โอ้ อะไร มาถึงปากฉีกเลยอ่ะ เอออย่างเงี้ยต้องนิ่มๆใช่ไหม เดี๋ยวเลยเงี้ย เดี๋ยวครับเอาอีกสักตัว เออ หักตัว <laughs> ต้องมีขั้นหักเงานี้ <laughs> เออ โอ้มันเนี่ย
คิดว่า
มาแล้วมาแล้ว